มันลื่นมันไปง่ายๆกันเลยนะ ต้องระวังนะคะ บ่พอน่ะเจ้าได้พ่อ10เทียบ่ ยายอุ่มบ่พอดอกอาการเนี่ยละเล็กเล่นอยู่นี่ ค่อยเริ่มเป็นซอมบี้แล้วค่ะเดินเป็นซอมบี้แล้ว จังหวะนั่งจังหวะลุก กระบมหนักอยู่แต่ไม่เป็นไรไกลหัวใจค่ะเราไม่ตุยง่ายๆ แม่อุ้มเป็นยังไงระบมค่ะพี่เอ็มขอบคุณนะคะขอบคุณเด้อขอบคุณทุกคนที่ถามไทยมาขอบคุณถามข่าวค่ะมา ข่าวน่าจะระวังมันก็อุบัติเหตุเนาะมันปลื้ดข้าวเดียวไหม ตื่นขึ้นมาเสียบตัวก่อนอื่นเลยเสียบตัวค่ะเสียบหน้าเสียบตัวตำบักหุ่งสาด ไม่อะไรเลยฮาตรงตำบักหุ่งเต็มตัวเนี่ยกระจายไปหมดเลย มันห้าตรงนี้ เป็นห่วงนะคะแม่อุ้มฟาดขอขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสาธุมันนี่ข่อยหมานได้ไหม สาธุไหม ก็เจ็บอยู่ค่ะนั่งหย่อนขานานๆเหมือนว่ามันเจ็บ ถ้ามันไม่โอเดี๋ยวก็ไปหาหมอเองนะคะ หายไปนะคะแม่ขอบคุณค่ะน้องเสียงขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณจริงๆที่เป็นห่วงลูกสาวโพสทุกคนก็เลยตกอกตกใจมันบ้า บอกว่าเอาอีหลาก็ได้พูดเมื่อกี้เป็นห่วงแม่เลี้ยแม่ จะตายไม่ได้แม่ บุยแบบมาขึ้นในหนังเลย ได้ยินเสียงลูกเอิญ หลังจากไล่สดแล้วก็กินข้าวมันว่ากินข้าวกับประมาณ30 นาทีนี่แหละหลังจากนั้นล่ะ ร้องทำไมพ่อมาดูสิมันร้องทำไม เอามันในบอมันเหี่ยวหรือมันเป็นอย่างหรือมันปวดท้องอ่ะ ยืนยันตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับผู้ใดจิ้มแล้วมาร์คทองคำอยู่ตะกร้าที่1นะคะปักหมุด ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะน้องยูก็ตกใจเดี๋ยวเขาไปเอิ้นกระเสียงเขาเอิ้นอะไรล่ะไปเอาแม่ลูก พ่อหรือลูกหอดก่อนทั้งหมาทั้งยูฝ่ายูเมีย มันไปกันหมดเลยแสดงว่าก็ห่วงเราจริงยูมิกับยูฟ้าแบบทำหน้าตะลึง พ่อจานขึ้นไปอยู่ใต้โซฟาออกมา อยู่ใต้โซฟาออกมานี่ลืม ป้อนยาบักฟ้าเลย ป้อนยาบักฟ้าบักฟ้าลากไปกินเถอะ ไม่ไปกิน
เดี๋ยวนะ ที่ไหน จะเปิดเป็นป้องไหม
บ่กินเว้ย บ่กิน
กินได้หลายกินนะ
ได้กินกับลูกลูกตัวไหนจะกินอีก
เลยเตือนกลับมากินแล้ว
ฟาดก็ต่อไปมีแต่เรื่องดีๆสาธุค่ะพี่อมารินขอบคุณนะคะ เจ็บแม่นบ่เยอะถ้าเป็นแถวบ้านเขาเจ้าย่านกันนี่ ข่อยก็เครียดกันอยู่ข่อยก็คำอยู่ว่าพี่น้องเฮ็ดจั่งใดเขาจะย่างขึ้นลงชั้น3ได้ ช่วงนี้ ก็บ่ได้การทำความสะอาดของข่อย สิ้นหวังแล้ว ไม่ได้นะนี่ เป็นห่วงแม่อุ้มมากขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่วิมลขอบคุณ ทุกคนน่ะต้องระวังนะคะอายุเฮาประมาณปูนนี้แล้วมันก็นี่เนี่ย ถ้าน้ำหนักเยอะกว่านี้คือเหมือนตอนนั้นนะ เรียบร้อยแตกหักบอกเลยลงแห้งขนาดเนี้ย ลิซ่าเป็นแบบ เฮาตัวเบาลงมาเร็วสินะ มันก็เลยเบาแบกรับไหล ในการแบบ ถ้าแตกหักคงอยู่ไม่ได้เนาะมันคงจะระบมอะไรที่มันระบมตัวเนี้ยถ้าแตกหักมันต้องปวดอันนี้มันไม่ได้ปวดนะคะแค่มันระบม มันเคล็ดขัดยอกระบม มันเดินลำบากมันตึงอ่ะ แต่ไปต้องระวังอย่าประมาทถือจานลงไปแล้วจะก้าวเอารองเท้า ซึ่งการก้าวอ่ะขาอาจจะเหี่ยนก็ได้ ก้าวมาถึง มันก็เลย ไปเลย กินเหล้า40 เซน <laughs> หน้าห้านน้ำบ่ มีตัง มันกินที่หน้าห้านด้วยไหมอ่ะ แม่ เขาห่วงใยแล้วนะแม่พูดเล่น ห่วงใยครับขอบคุณนะคะพี่เจี๊ยบขอบคุณนะคะพี่บัว แมนแมนแมน แกสับใน ถ้าวันนั้นจะเจ็บมากแมนแมนแมนดีซ่าแมนลงเหรอพี่วิมลนะนอนลงมาขอบคุณอุ้มรักนะคะทำให้เราจ่อยลงแล้วก็ ในการลงแรงระดับเนี้ยระดับ10เลยแหละ มันก็ยังแบบแค่เคล็ดขัดยอกไม่งั้นแตกหักหมด รับน้ำหนักไม่ไหวแตกหักแน่นอน จักสิเป็นอะไรรู้สึกว่าหนาตรงนี้เหมือนจะโดนเหลี่ยม หัวตรงนี้น่าจะโดนเหลี่ยมแต่ก็คงไม่เป็นไร อาจจะโดนไม่เยอะเพราะเรา เจ็บตรงนี้คือเจ็บเหมือนจะบวมๆแล้ว น่าจะไม่เคล็ดขัดยอกน่าจะระบมอักเสบ เดี๋ยวอาจจะได้ไปฉีดยาค่ะสายๆก่อน ถ้าบ่คือไปฉีดยา แต่ไปหาหมอก่อนไปตรวจก่อนนะ สักหน่อยสักครู่แต่คิดว่ามัน แค่เคล็ดขัดยอกนั่นแหละ แล้วก็นอนหลับดีอยู่ได้เมื่อคืนพอสร้างคนเที่ยวขึ้นไปนอนทั้งที่นอนข่อย เพิ่นเอาที่นอนแบบปูละหมาไปนอนน้ำเพิ่นเบิ่นไปนี่เพิ่นบ่มีหม่องนอน <laughs> ขึ้นไปนอนน้ำเมียบัดนี้โอ้ยไปโกนใส่หูข่อยพี่น้องนี่แหละทรมานกว่าเจ็บตัว ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง น่ารักจังเลย FC แฟนคลับลูกเราก็น่ารักอย่างนี้ทุกคนแล้วก็สาวกอุ้มรัก ทุกท่านขอบคุณนะคะเก็บแม่บ่ได้มานั่งเว้าจ่อยๆ เก็บเม่นมาได้มานั่งขายกาแฟขายสบู่ขายมาเก็บเม่นเรียบร้อย หายไปนะคะแม่อุ้มขอบคุณนะคะห่วงใยนะคะแม่ขอบคุณค่ะพี่อุดมรักขอบคุณนะคะดื่มน้ำมะพร้าวใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะแม่อุ้มเหรอค่ะโอ้คือแก่กันไหนดูแลตัวเองนะคะขอบคุณค่ะเจ๊อมรตกใจเบิร์ดเป็นอะไรมากไหมแม่หายไป พี่ชาย มันเป็นแบบมันปรึ๊ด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 บูบูบูแบบหนึ่ง รู้สึกอีกทียูกิร้องเรียกพ่อไปเอาคืนแล้วก็คือมันฟุบไปไง <laughs> ไม่รู้ตกใจหรือว่า วูบไปอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อยู่ฟ้าอยู่ไม่ยืนประจันหน้ากันยืนทำตาเนี่ย <laughs> ทำตาตะลึง แต่ยูกิร้องเรียกแม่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 ได้ยินแต่เสียงลูกเรียก จักจะขำจักจะเจ็บดีจักจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีลุกบ่ขึ้น สำคัญคือกลัวแตกหักไงตอนนั้นก็เลยขยับไม่ขยับก่อน พอรู้ว่าลงแรง แล้วมันลุกไม่ขึ้น ขอบคุณค่ะว่าเป็นอย่างค่ะว่าเป็นอย่าง เดี๋ยวแม่อุ้มจะ พยายาม ก็ทำงานบ้านอยู่ดีตื่นขึ้นมาก็กวาดแล้วเก็บกวาดเก็บบ้านกันยางแบบเดี้ยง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 เนี่ยแหละเฮ็ด ก็ขายกาแฟได้เหมือนเดิมค่ะขายมาร์กได้เหมือนเดิม ขายสบู่ได้เหมือนเดิม จิ้มมาได้เลยค่ะตะกร้าที่หนึ่งเด้อปักหมุดที่ มาร์กทองคำนะคะที่มาร์กหน้าอยู่ หนึ่งหลอดของเราแบบนี้นะหน้าตาเป็น มีเปิดกล่องออกมาหลอดนี้ใช้แล้ว เปิดกล่องปุ๊บแต่เป็นกล่องแบบนี้พาราน้องคือ490นะเปิดตัวมาคือ490แต่วันนี้เราจัดโปร690ได้2หลอดแบบนี้เปิดออกมาปั๊บ จะเป็น1หลอดอย่างเงี้ย อันนี้คือหลอดใหม่นะ เนื้อก็คือบีบให้ดูไปแล้วนะคะ ดูฟอยล์ข้างในด้วยมีคนบอกว่าฟอยล์ข้างในเอ๊ะบรรจุภัณฑ์มันเสียหายมันแตกอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้นะคะนี่ฟอยล์จะเป็นแบบนี้ข้างใน นี่คือ ลักษณะของหลอดข้างในนะคะ อาจจะมีได้บ้างที่แบบ หลวมไปหรือ อะไรขอโทษขออภัยด้วยนะคะอาจจะแบบโยนแรงหรืออะไรก็ไม่น่าจะใช่ถ้ามันหลวมแล้วมันโยนแรงก็เป็นไปได้ ฝากด้วยนะคะมาร์คทองคำอุ้มรัก ขาวใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ขาวใสแล้วก็ ลดรอยเหี่ยวย่นลดจุดด่างดำลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยเหี่ยวย่นลดรูขุมขนกระชับผิวหน้า แน่นกระชับเต่งตึงโครงสร้างของผิวดีขึ้นอันนี้ช่วยในเรื่องของสร้างผิวเลยนะคะทองคำคือทองคำบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะ อยู่ได้ดีกับในการนำมาทำเครื่องสำอางเพราะ เขาจะ ทองคำเขาจะมีหน้าที่คือ ความบริสุทธิ์ของทองคำ ที่มันมาเจอกับส่วนผสมที่อยู่ในเครื่องสำอางอันนี้นักวิชาการเล่าให้ฟังมันจะไปช่วยส่ง สารสกัดต่างๆให้มันเข้าไปในผิวทำให้แข็งแรงมาก ทำให้อยู่ยงคงกระพันคำว่าทอง นี่หลักการของทองคำคือเขาจะไปทำหน้าที่ช่วย คงความเป็น คงกระพันของผิวอะประมาณเนี้ยอยู่ยงคงกระพันคือช่วยให้ลดแก่ หรือถ้าผิวแก่ไปแล้วอะมันจะช่วยย้อนวัย ช่วยในเรื่องของความแก่ของเซลล์ของผิว อันนี้คือเรื่องจริง แล้วทุกอย่างที่เราเอามารวมกันตรงเนี้ย มันได้หมดเลยคือมันดีหมดดีหมดนะคะเป็นธรรมชาติด้วยผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติอย่างอ่อนโยนไม่มีใครแพ้เลยลูกค้าคอมเมนต์มาหน่อยว่ามีใครแพ้ตั้งแต่ใช้เปิดตัวมาร์คอุ้มรักมาเกือบเดือนแล้วเนี่ย มีใครแพ้ไหมคะ จิ้มมาได้เลยนะคะจิ้มมาได้เลย เดี๋ยวแม่อุ้มเขาโรงงานจะไปจัดโปรให้อีกเยอะ พี่ใช้วันเว้นวันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่อิ๋วขอบคุณนะคะ สวัสดีลุงนภาค่ะ ก็เจ็บนิดหน่อยค่ะเจ็บอยู่ระบมนะว่านิดหน่อยนะเอาว่าตัวดอกเอาเจ็บอยู่ ขอบคุณค่ะบอกแล้วก็สิคือว่าตัวเนาะฟุบขนาดนั้น <laughs> คอยกันเลยนั่งกินขนาดนั้นมันก็ต้องเจ็บ ไม่แพ้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ถ้าพูดแบบให้ดูดีให้ทุกคนสบายใจไม่เป็นไรค่ะนิดเดียว <laughs> แต่ก็เจ็บอยู่ เอาจริงๆก็คือเจ็บนั่นแหละ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีฮันนี่นะคะสวัสดีนะเข้าจอเข้าใจมาเลย จิ้มได้เลยเด้อบอกต่อเลยนะคะใช้ดีมาร์กสบู่กาแฟนี่คือเห็นผลแล้วล่ะขอบคุณกาแฟอุ้มรักที่ช่วยให้เราจ่อยลง และไม่เจ็บหนักไปมากกว่านี้ถ้าไม่จ่อยคือแตกหักแน่นอนค่ะรับแค่รับนอนๆไม่ไหวอยู่แล้วแล้วก็แบบ จะมาแบบลงแรงขนาดนี้คือแตกหักแน่นอนบอกเลยว่า confirm ว่าแตกหักแน่ หนูเคยลื่นล้มกระดูกสันหลังแตกเลยนะห่วงนะแม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่อิ๋วใช่ ถ้า นอนอเยอะ แน่นอนเลยอันเนี้ยบอกเลย เราก็พอมัน balance กันแล้ว มันก็ยังมันก็ฉับกระเฉงอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะน่าไม่น่าจะแตกหักเพราะไม่ปวดกระดูกไม่อะไรแค่ระบมมันอักเสบระบมข้างนอก น่าจะระบม ขอบคุณนะคะพี่วันนี้ขอบคุณนะคะ เคยลงแบบเป็นยังไงบ้างคะหายเร็วๆขอบคุณนะคะพี่นุช กินแล้วใส่น้ำตาลขอบคุณค่ะเจ๊หนิงส้มตำเดี๋ยวจัดไป เป็นตะย่างแต่เมื่อคืนนี่เราก็ระบมค้างอดโอยอดโอยเยอะ ก็กินยาอยู่ ชนแก้วค่ะแม่มาชนแก้วค่ะน้องกิ๊กเร็ว ข่อยก็เคยย่างแต่สมัยข่อยรถลม กับลมดูเป็นวัยรุ่นจนเดี๋ยวนี้บ่ขี่เลยบ่อยากให้ลูกขี่ทำไมแม่อุ้มเลี้ยงลูกเหมือนไข่ในหิน ทุกคนเคยมีคนว่าให้ค่อยว่าเลี้ยงแบบประคบประหงมเกิน ค่อยเป็นวัยรุ่นที่ใส่ชีวิตคักโผด เป็นผู้หญิงที่รถลมหัวหกก้นผิด แล้วรู้ว่า มันไม่ดีอ่ะก็เลยเลี้ยงลูกแบบประคบประหงม บายบายมอไซค์ลูกสองคนไม่ค่อยได้จับมอไซค์ ไม่ค่อยได้แบบ โลดโผนไม่ได้ขี่จักรยานไม่ได้ปั่นแบบเหมือนเด็กๆทั่วไปไม่ได้ใช้ชีวิตทั่วไป เพราะค่อยใช้ชีวิตแล้วแบบมากลัว แบบลูกจะเจ็บเหมือนตัวเองแม่เคยบอกเราแล้วว่า ขอยย่านกำน้ำท่านข่อยย่านแบบลูกไปแบบเจ็บตัวคือข่อยเลยก็เลยรู้รสชาติเลยว่าตอนที่แม่ค่อยบอกว่าอย่าซิ่งอ่ะมันเป็นยังไงแต่ตอนนั้นค่อยไม่ฟังก็ชอบแต่งรถชอบซิ่งเหมือนเด็กผู้ชาย หน้านิ่มขอบคุณนะคะพี่นุชมาใช้ดีขอบคุณค่ะหน้านิ่มแล้วก็ รูขุมขนกระชับขาวกระจ่างใสแต่ครั้งแรกที่ใช้จิ้มมาเลยนะคะ ตะกร้าที่1 2หลอด675ไม่ธรรมดานะ675เอาไปบวกลบคูณหารเบิง เป็นยังไงพี่ขนมจัน ก็ยังระบมอะค่ะระบมอยู่มันลงแรง ตะกร้าที่2คือสบู่นะคะสบู่ตอนนี้3ก้อนก็คือ3ก้อน275นะคะ โอ้275ก็ไม่ธรรมดาเด้อมันก้อนละ190พอดี190 275หาร3ดูสิ ก็ถือว่าโออยู่นะสบู่ใครหมดจิ้มไปเลยค่ะ กาแฟก็คือ2ตะกร้าล่าง3กับ4 2กระสอบ295นะคะจัดโปรอยู่2กระสอบ295นะปกติ2กระสอบก็300 3มี310มี10บาทมาอีกโอ้ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกความห่วงใยจริงๆจากทุกคนนะคะทั้งทักแชทมาทั้งโทรมาเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวแชทตอบ นะคะยังไม่ได้เข้าไปเห็นลอยขึ้นอยู่แต่ว่าแม่อุ้มรีบมาทำงานต้องรีบมาขายของก่อนขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยว ค่อยคุยกัน ต้มถั่วเขียวกินนะแม่อุ้ม ถั่วเขียวได้แช่น้ำก้อนปะค่ะ หรือต้มได้เลยต้มถั่วเขียวต้มน้ำตาลใช่ไหม ว่าคือเห็นกินตอนสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะแซ่บหลายเอาไม่เห็นหวานเย็น ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงทุกคนโทรมาไม่โทรหาแม่ก็โทรหาน้องโทรหา พ่อโทรหาคุณยูอะไรเงี้ย แม่ไปงานกับพ่อไหมหรือพ่อไป คิดว่าแม่อุ้มจะไปยืนไลฟ์ไหวไหมเนี่ย นี่ไผไปบ่ฮะ <coughs> พ่อตุ้มเขาจะไปไลฟ์ไหมเนี่ยใจไปไล่บ่ถามเขาจะไปฉันคอยพ่อไป พ่อนครปฐมนี่ถอยต้องไปบ่เนี่ย
เข้าไป
ฮะ
ว่าไปก็ได้มันทางเก้าเจ็ด
เออเจ้าไปไล่เพิ่นเบิ่งได้บ่
อืม
เปลี่ยนผายลูก
บัวล่ะเขาเปลี่ยน
แต่งไว้ให้เขาแล้วก็จะแต่งให้ดอก
ไม่ได้ยากหรอก
ลุงคงจะไปว่าไหวนะคะ เดี๋ยวเจอกันจันทบุรีมืออื่นเพราะว่าต่างจังหวัดพ่อตุ้มบ่อยากปล่อยไว้ ก็จะไปกันทั้งครอบครัว น่าจะไปไม่ไหวค่ะ แค่ จะสุไว้อ๋อขอบคุณค่ะ โอเคเดี๋ยวจัดไปขอบคุณทุกคำแนะนำดีๆนะคะ ก็คงจะงำเหงือกอยู่บ้านนี่แหละแต่อย่าเดินบ่อยแนะนำว่าอย่าเดินบ่อยยิ่ง เดี้ยงยิ่งเดินบ่อยมันก็เลยทำให้ตัวเองเหมือนจะล้มอีก แม่คะหลวงพ่อเปิ่น วันนี้ศักดิ์สิทธิ์นะคะให้น้องไปไหว้ขอพรนะคะดาราปังหลายคนแล้วไปให้ไหว้พาลูกไปไหว้เนี่ยก็ดี หลวงพ่อเปิ่นแม่ ถ้าแม่ไปฉีดยาวันนี้แม่จะเจ็บคิงบักคัก แม่แม่น เมื่อคืนอาจารย์พ่อปล่อยแดนเซอร์ชายน่ารัก ผู้ใด เลมอนบ่เมื่อนี้เลยบ่เออหรือเขาจะไปไล่วะเขาจะพลาดอะไรนั่นน่ะเฮ้อ เขาจะต้องไปทำคลิปไม่ค่อยไม่ตุยค่อยต้องไป <laughs> ค่อยต้องสู้ เลมอนแม่ เลมอนกับใครไม่รู้ เหรออาจารย์จะไปใช่ไหม ถ้าอาจารย์ไปก็ให้อาจารย์ไลฟ์แล้วกัน